RAN WAY channel
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ RAN WAY Channel Welcome to my way ค่ะ กลับแล้วนะคะกับการนะคะ recap นะคะ หรือวันนี้นะคะเราจะเรียกว่า reaction นะคะเพราะเพราะว่าตอนนี้นะคะวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหานะคะ ก็จะเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่ Blackpink นะคะ จะได้ปล่อย เอ็ม วี เพลง Pink Venom ค่ะ ซึ่งซึ่งตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบเก้า นาทีนะคะ ก็เหลืออีก สิบ นาทีกว่าๆนะคะ ประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะที่เขาจะปล่อย Official นะคะ หรือว่าแบบ Premiere Video นะคะ เอ็ม วี เพลง Pink Venom นะคะ แต่ตอนนี้นะคะรันเข้ามาดูในเอ่อในใน YouTube นะคะที่แบบเป็นแบบ premiere video เนี่ยที่เขากำลังจะเริ่มฉายเนี่ยนับถอยหลังเนี่ย ซึ่งตอนนี้นะคะมันขึ้นรูปนะคะแบบเนี่ยแบบตอนที่สี่สาวกำลังแบบเต้นเพลงนะคะ ซึ่งมีรูปการใส่เสื้อผ้าแล้วก็มีแดนเซอร์มีหางเครื่องนะคะ <laughs> แล้วก็มีแดนเซอร์นะคะเต้น ซึ่งภาพมันหลุดออกมาแล้วค่ะ มันเป็นภาพแบบภาพนิ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเป็นภาพนิ่งนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าจะให้รีวิวรูปนี้เรารู้สึกว่ามันคล้ายๆเพลง Kill This Love ด้วยค่ะ แล้วก็ชุดเอยอะไรเอยคล้ายๆเพลง Kill This Love แล้วก็ท่าก็คือเอามือขึ้นไปอย่างเงี้ย เหมือน Kill This Love มาก เอาจริง Love แม้กระทั่งการแต่งตัวของทุกคนของสี่สาว อารมณ์แบบเท่ๆ ที่เป็นชุดแบบแบบ cutting เหมือนแบบ Tomb Raider อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์นะคะ แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ reaction ครั้งแรกของวงนี้เป็นยังไงนะคะ ซึ่ง Pink Venom เนี่ยทุกคนก็แบบกังขากันหนักๆนะว่ามันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกาหลีไหม มีเครื่องดนตรีนะคะเราได้ทำ recap ไปแล้วนะคะ ก็เกี่ยวกับแบบโปสเตอร์ทั้งหมดที่เขาปล่อยออกมาปล่อยให้เราจินตนาการเองว่าเรื่องราวของ เอ็ม วี มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์ดูกันเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆค่ะทุกคนเหลือเวลาอีกแค่แค่หกสิบนาทีนะคะหกเอ้ยเหลือเวลาแค่หกสิบวินาทีนะคะ เราจะมาเคาน์ดาวน์เริ่มต้นดูไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน อาจจะไม่มีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ อาจจะแบบพูดว่า โอ้ว้าวสวยเก๋เปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยพูดแค่นี้ค่ะ พูดได้แค่นี้ reaction ถอยหลังค่ะเย้นะคะ comeback นะคะ ที่เรารอมาทั้งหมด สอง ปีกว่าด้วยกันนะคะ ของแบบสี่สาวแบ็คพิงนะคะ กับเพลงที่ชื่อว่า Pink Venom นะคะ เราจะมาดูกันว่าพิษอะไรนะคะ มาแล้ว เพลงตื่นเต้นมาก สิบแล้วค่ะ เก้า แปด เสื้อแบล็คพิงมา สั่งเสื้อได้นะคะ มาแล้ว ทุกคน เพิ่มเสียงก่อน เอ้ยอันนี้ ว่าแล้วจีซูเล่นเพลง โอ้โห เฟียสอีกแล้ว เจนนี่เริ่มต้น อ๋อย ผมทรงใหม่ค่ะ โรเซ่ก็มาแบบ dark ๆร้องไห้ อารมณ์แบบความรักอีกแล้วอะ โอ้ยหัวใจหัวใจสีดำ จีซูสวยสุด มีความ วี อาร์ มีความป๊อปนิดนึงด้วย น่ารักอะเพลงน่ารัก อุ๊ยเสียงเสียงลิซ่าน่ารักมาก ลิซ่าดูฮิปฮอปขึ้นเยอะมากอะ มาแล้วมาแล้ว อุ้ยซิลินก็มา อุ้ยชุดโป๊มากนะคะ นี่คู่ duo battle นี่ต้องมา ลิซ่าเจนนี่ อุ้ยดูอินเตอร์มากอ่ะ ลิซ่าโตสาวมาก นี่เจ้าหญิงดราม่า ท่านี้เขาจะมาเยอะนะ แล้วเสียงดนตรีแบบ ที่จีซูเล่นอ่ะ อุ้ย เพลงชุดเรียบมีมา ชอบท่อนนี้ชอบท่อนนี้ อุ้ยท่อนนี้น่ารักมากอ่ะ ให้ลิซ่ากับเจนนี่เล่นอ่ะท่อนนี้เลิศ part ดราม่าก็จะเป็นแบบอะไรนะเป็นแบบ part ดราม่าก็จะเป็นแบบ ดูก่อนแล้วกัน อุ้ยสวยอ่ะดูเป็นแบบว่าสาว สาวแซงโลรอง มาแล้วค่ะ ทำไมต้องมีรถด้วยอ่ะสปอนเซอร์เหรอ ยังไม่เห็นงูนะคะยังไม่เห็นเขี้ยวทั้งนั้น รัชตาตารัชตาตา แค่นี้อีกแล้ว แกกูอีกแล้วมาน้อย มาน้อยมากแกกูอีกแล้วแกกูอีกแล้วมาแค่นี้คือเอ่ออีกแล้วอ่ะแล้วจริงๆอ่ะปกติอ่ะ แบ็คพิงอ่ะจะต้องมีแบบท่อนฮุกแบบแบบจังหวะแบบเร้าแบบเยอะๆๆๆแล้วให้เราคิดว่าแล้วพอมันมันมากๆมันก็ตัดจบซึ่งมันซึ่งอันนั้นมันก็ไม่ค่อยโอเคซึ่งเรากำลังมันมากๆอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือแบบ มันแบบอารมณ์มันมันมันขึ้นอยู่อ่ะมันยังมันยังมันมันยังไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยนางก็จบอีกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสไตล์ของเขาอันนี้เรารู้อยู่แล้วเป็นสไตล์ของเขาเขาก็จะจบเร็วแบบนี้ ซึ่งเราก็ต้องพยายามดื่มด่ำกับ เอ็ม วี ให้แบบได้มากที่สุดเพราะว่านางจบเร็วอะไรเงี้ยค่ะ ก็สวยค่ะสมกับ comeback แต่แต่ว่ารันอาจจะยังแบบฟังไม่ค่อยเข้าใจว่าเป็นเพลงอะไรเอ้ยเป็นเพลงที่เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังไม่เห็นงูยังไม่เห็นแบบอะไรยังไม่เห็นอะไรที่เป็นแบบ Venom เดี๋ยวเราค่ะ ก็โอเคสวยเดี๋ยวเรากลับดูอีกรอบนึงดีกว่า หงุดหงิด ก็เป็นจีซูนะคะเล่นเดี๋ยวเรา นี่อุ้ยอันนี้เท่อะนี่ว่าชอบท่อนอันนี้ชอบ part นี้สุดแหละดราม่า เหมือนแบบบูชาแบบว่าท่องแบบ Blackpink Blackpink อันนี้เหมือนแบบเหมือนท่อนบูชาอะไรแบบเออแบบศาสนา Blackpink อ๋อนี่ไงเขี้ยว รถ อันนี้ลายเสือป่ะ ลิซ่าดูอินเตอร์มากดูอินเตอร์ขึ้นแบบสุดอะ ระดับโลกแล้วอะ นี่ part ดราม่านะคะก็จะเป็นแบบแบบร้องไห้นางก็จะร้องไห้ไม่ร้องไห้สีดำก็ร้องไห้แบบ glitter ดูดิ หัวใจดำนะคะดอกกุหลาบดำในอ่างน้ำอะไรอย่างเงี้ย part ของโรเซ่ก็จะเป็นอย่างนั้น อันนี้ part สวย part แบบว่าขึ้น vocal part แบบท้องฟ้าฟ้าแลบ แต่สวยมากค่ะ แต่ชอบตอนเล่นมาก เนี่ยชอบแต่แต่ชอบท่อนนี้มากๆน่ารักเจนนี่กับลิซ่าคือแบบ ชอบลิซ่าผมทรงนี้มากอ่ะ เสียงแบบ น่ารักน่ารัก นี่แล้วแล้ว part นี้ก็น่ารักสุดแล้ว กางเกงคืนเสี่ยวมากคะกางเกงคืนเสี่ยวนะคะ อุ้ยเป็นแบบเสื้อแบบ ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล เสื้อบอล แมนเชสเตอร์ อันนี้แบบโลแซงนะคะโลแซง เหมือนอยู่ในหัวใจอะไรป้าแบบว่าเครื่องในอะ In the pink line ชอบภาพนี้มาก ชุดน่ารักมาก น่ารักชอบชอบชอบน่ารัก ดูแบบแบบเพิ่งเดบิวต์อะเนาะ
원한다면 provoke us.
part ดราม่า
못해 you know this.
หัวใจป้าเป็นหัวใจแบบหัวใจเครื่องในสัตว์อย่างงี้
Come and give me
อันนี้ก็อยู่ห้องเก็บน้ำหอม
more like I'm so rock and roll.
Rock and Roll เป็นแบบ feel Rock and Roll นะคะ แล้วก็เข้าแบบงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์โชว์มา รัชจะจะ รัชจะจะรัชจะจะ คล้ายๆ Kill This Love วิ่ง จบเร็วไปนิดนึงนะ โอเคค่ะทุกคนก็ก็ก็เลิศแหละ ก็อย่าลืมนะคะ วันที่ประมาณ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี่แหละค่ะเราจำไม่ได้แล้ว ก็งาน วี เอ็ม เอ ค่ะทุกคนก็คือ Blackpink นะคะ จะขึ้นไปแสดงนะคะไลฟ์คอนเสิร์ตที่นั่นนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า continue ความตื่นเต้นของเราไปต่อไปได้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะสื่อออกมาในแนวไหนจะ dark หรือจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ บนแบบทีวีวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บนแบบโทรทัศน์วันจันทร์นะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับจบแล้วนะคะสำหรับการ reaction ครั้งแรกนี้นะคะเพื่อนๆก็มีความคิดเห็นยังไงนะคะ รู้สึกไงบ้างก็มาลืมคอมเมนต์กันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง RAN WAY channel ด้วยนะคะไอที่อาจจะได้ยินเสียงนี่คือเสียงหมานะคะสะบัดสะบัดตลอดเวลาเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันนะคะคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอะไรนะ
RAN WAY channel.